สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องเรื่องอาชญากรรมค่ะวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับคดีที่ทั้งโหดร้ายและน่าสะพรึงกลัวคดีฆาตกรรมสองศพในเมืองกัวฮาตรัฐอัสสัมประเทศอินเดียเรื่องราวของ Bandana Kalita หญิงสาวที่ดูเหมือนจะเป็นเหยื่อผู้ทุกข์ใจแต่กลับกลายเป็นฆาตกรสุดโหด พร้อมแล้วใช่ไหมคะ ไปเริ่มกันเลย ส่วนที่ 1 ปูพื้นเรื่อง วันที่ 29 สิงหาคม 2565 ที่สถานีตำรวจหนุนมาดเมืองกูวาฮาตหญิงสาววัย 32 ปี ชื่อ Bandana Kalita เดินทางมาแจ้งความคนหายสองคนสามีของเธออมรโชตเดและแม่สามีชังกรีเด ซึ่งขาดการติดต่อตั้งแต่วันที่ 26 กรกฎาคม 2565 วันธนาอ้างว่าทั้งสองหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยแต่ตำรวจทำการสืบสวนเพียงผิวเผินและไม่พบเบาะแสใดๆ ก่อนหน้านั้น 4 วัน 25 สิงหาคม วันธนาได้ไปขอความช่วยเหลือจากนิรมัญญาเดญาติของสามีซึ่งเป็นหลานชายของชังกรีเดแต่เขากลับมีท่าทีเฉยเมยราวกับไม่ได้สนใจเรื่องนี้เลยเวลาผ่านไป2 เดือนแต่ไม่มีวี่แววของอมรโชติและชังกรีเดมีเพียงวันธนาที่ยังคงตามคดีกับตำรวจอย่างต่อเนื่อง ส่วนที่ 2 ความสงสัยเริ่มก่อตัว วันที่ 30 ตุลาคม 2565 นิรมัญญาไปที่บ้านของชังกรีเดในย่านตินิยาลีอพาร์ตเมนต์จกกมยาแต่เพื่อนบ้านบอกว่าเธอย้ายไปอยู่กับลูกชายและลูกสะใภ้ที่อพาร์ตเมนต์อมราวตีย่านนเรงกีซึ่งอยู่ห่างออกไปเพียง 6 กิโลเมตร เมื่อนิรมัญญาไปถึงที่นั่นเพื่อนบ้านก็บอกว่าพวกเขาไม่เห็นชังกรีเดมานานแล้วนิรมัญญาเริ่มรู้สึกแปลกๆแต่ก็ไม่ได้ทำอะไรต่อจนกระทั่งวันที่ 21 พฤศจิกายน 2565 เขาจึงตัดสินใจไปแจ้งความคนหายที่สถานีตำรวจหนุนมาติ ชังกรีเดวัย 62 ปีเป็นพนักงานเกษียณจากบริษัทจำหน่ายไฟฟ้าอัสสัม เธอมีรายได้จากเงินบำนาญและค่าเช่าจากอพาร์ตเมนต์ 5 ห้องในย่านหนุนมาติและจันทมารีรวมถึงที่ดินในย่านลานกาเนตทำให้ทั้งวันธนาและนิรมัญญาสงสัยว่าการหายตัวไปอาจเกี่ยวข้องกับการลักพาตัวเพื่อหวังทรัพย์แต่ตำรวจไม่พบการเรียกค่าไถ่จึงไม่ได้ให้ความสำคัญกับมุมนี้ ส่วนที่ 3 การสืบสวนและข้อสงสัย นิรมัญญาค้นพบว่าวันธนาเป็นคนเก็บค่าเช่าจากอพาร์ตเมนต์ของชังกรีเดและยังปล่อยเช่าห้องใหม่ให้ผู้เช่ารายใหม่ถึง 3 รายตำรวจไม่เห็นว่ามันแปลกเพราะวันธนาเป็นลูกสะใภ้และเธอยังคงไปที่สถานีตำรวจเพื่อกดดันให้สืบคดีอย่างสม่ำเสมอ วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2566 วันธนาไปร้องเรียนที่สำนักงานผู้บัญชาการตำรวจเรื่องความล่าช้าของคดีในวันเดียวกันนิรมัญญาก็ยื่นเรื่องร้องเรียนต่อหน่วยสืบสวนอาชญากรรมทำให้ตำรวจตั้งทีมพิเศษนำโดยรองผู้บัญชาการกลยานปาทักเพื่อเริ่มสืบสวนใหม่ ส่วนที่ 4 จุดพลิกผัน เมื่อตำรวจสอบปากคำวันธนาและนิรมัญญาอย่างละเอียดคำให้การของวันธนาเริ่มขัดแย้งกับคำพูดก่อนหน้านี้ตำรวจตรวจสอบบัญชีธนาคารของชังกรีเดและพบว่าวันธนาถอนเงิน 500,000 รูปีโดยใช้บัตร ATM ของชังกรี เด วันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2566 ตำรวจเรียกวันธนามาสอบสวนอีกครั้งหลังจากการสอบปากคำเข้มข้น2วันเธอสารภาพความจริงที่น่าสะพรึงกลัว วันธนาเป็นคนฆ่าทั้งสามีและแม่สามีของตัวเองโดยมีทันตีเดกาและอรุปเดกาสองเพื่อนสนิทของเธอช่วยเหลือ ส่วนที่ 5 การฆาตกรรมอันโหดร้าย วันธนาเล่าว่าเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม 2565 เธอทันตีและอรุปบุกเข้าไปในอพาร์ตเมนต์ของชังกรีเดที่ย่านตินิยาลีขณะที่ชังกรีเดกำลังดูทีวีอยู่บนโซฟาวันธนาใช้หมอนกดที่ใบหน้าของชังกรีเดขณะที่อรุปจับขาไว้จนเธอขาดอากาศหายใจตายแต่ความโหดร้ายยังไม่จบวันธนาใช้มีดตีตราดตัดศีรษะของชังกรีเดและตัดร่างเป็น3ส่วนอรุปช่วยห่อศพด้วยพลาสติกส่วนทันตีคอยดูต้นทางนอกบ้านเช้าวันรุ่งขึ้นพวกเขานำร่างไปทิ้งในหุบเขาที่รัฐเมฆาลัยส่วนศีรษะแขนและมีดตีตราดถูกทิ้งในสถานที่อื่นเพื่อให้ยากต่อการค้นพบ 22 วันต่อมาวันที่ 17 สิงหาคม 2565 วันธนาก่อเหตุฆ่าอมรโชติสามีของเธอที่อพาร์ตเมนต์อมราวตีโดยใช้ท่อนเหล็กตีศีรษะจนเสียชีวิตทันทีร่างของเขาถูกตัดเป็น5ส่วนห่อด้วยพลาสติกและนำไปทิ้งในป่าชายแดนอินเดีย บังกลาเทศ ส่วนที่ 6 การจับกุมและหลักฐานหลังคำสารภาพตำรวจจับกุมทันตีที่เมืองตินสุเกียและอารบที่ย่านขานปาราทั้งคู่รับสารภาพในเวลาอันสั้นตำรวจนำทั้ง3คนไปยังสถานที่ทิ้งศพในหมู่บ้านนงญาติรัฐเมฆาลัยพบชิ้นส่วนร่างกายของชังกรีเดซึ่งระบุตัวตนได้จากชิ้นผ้าจากชุดนอนสีขาวแดงที่เธอมักสวมใส่และพบชิ้นส่วนร่างกายของอมรโชติในป่าดกกีรวมถึงมีดตีตราที่ใช้ในคดีตำรวจยึดรถยนต์ Hyundai Accent ที่ใช้ขนศพโทรศัพท์ของทั้ง3คนและบัตร ATM ของชังกรีเดนอกจากนี้ยังจับกุมอิมรานอาลีหรือโชตูผู้ขายมีดตีตราดให้วันธนาในราคา 320 รูปีเสื้อผ้าเปื้อนเลือดของอมรโชติและหมอนก็ถูกพบที่ด้านหลังอพาร์ตเมนต์อมราวตี ส่วนที่ 7 แรงจูงใจจากคำให้การของวันธนาเธออ้างว่าอมรโชติติดยาและมีสัมพันธ์กับผู้หญิงหลายคนรวมถึงมีปัญหากับแม่ของเขาเองแต่ตำรวจพบว่าวันธนามีความสัมพันธ์ลับกับทันตีเดกามานานเมื่ออมรโชติรู้เรื่องนี้เขาข่มขู่จะหย่าร้างซึ่งจะทำให้วันธนาเสียสิทธิ์ในทรัพย์สินของเขาและชังกรีเดที่มีมูลค่ามหาศาลจากค่าเช่าอพาร์ตเมนต์และที่ดินวันธนาวางแผนฆ่าทั้งสองเพื่อครอบครองทรัพย์สินโดยชักชวนทันตีซึ่งหวังใช้เงินจากทรัพย์สินเพื่อชีวิตสุขสบายและอารบซึ่งต้องการเงิน 200,000 รูปีสำหรับงานแต่งงานของเขาในวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2566 ส่วนที่ 8 ความน่าสะพรึงกลัวของวันธนาหลังฆาตกรรมวันธนาดำเนินชีวิตราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเธอจัดพิธีสวดมนต์ในบ้านที่ฆ่าอมรโชติและเชิญพ่อแม่ของเธอมาร่วมเธอยังโพสต์รูปและคำคมสร้างแรงบันดาลใจบนโซเชียลมีเดียและเผาที่นอนกับเสื้อผ้าเปื้อนเลือดบนดาดฟ้าบ้านเพื่อทำลายหลักฐาน ส่วนที่ 9 ความยุติธรรมที่ล่าช้าวันที่ 12 พฤษภาคม 2566 ตำรวจยื่นสำนวนคดี 1,600 หน้าแต่สำนวนถูกยื่นก่อนการสืบสวนจะสมบูรณ์ทำให้ทั้ง 3 คนยื่นขอประกันตัววันที่ 17 มิถุนายน 2566 ศาลปฏิเสธคำขอแต่เนื่องจากรายงานนิติวิทยาศาสตร์ล่า นี้เขาข่มขู่จะหย่าร้าง ซึ่งจะทำให้วันธนาเสียสิทธิ์ในทรัพย์สินของเขาและชังกรีเดที่มีมูลค่ามหาศาลจากค่าเช่าอพาร์ตเมนต์และที่ดิน วันธนาวางแผนฆ่าทั้งสองเพื่อครอบครองทรัพย์สินโดยชักชวนทันตีซึ่งหวังใช้เงินจากทรัพย์สินเพื่อชีวิตสุขสบาย และอารบซึ่งต้องการเงิน 200,000 รูปีสำหรับงานแต่งงานของเขาในวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2566 ส่วนที่ 8 ความน่าสะพรึงกลัวของวันธนา หลังฆาตกรรมวันธนาดำเนินชีวิตราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเธอจัดพิธีสวดมนต์ในบ้านที่ฆ่าอมรโชติและเชิญพ่อแม่ของเธอมาร่วมเธอยังโพสต์รูป และคำคมสร้างแรงบันดาลใจบนโซเชียลมีเดียและเผาที่นอนกับเสื้อผ้าเปื้อนเลือดบนดาดฟ้าบ้านเพื่อทำลายหลักฐาน ส่วนที่ 9 ความยุติธรรมที่ล่าช้า วันที่ 12 พฤษภาคม 2566 ตำรวจยื่นสำนวนคดี 1,600 หน้า แต่สำนวนถูกยื่นก่อนการสืบสวนจะสมบูรณ์ทำให้ทั้ง 3 คนยื่นขอประกันตัววันที่ 17 มิถุนายน 2566 ศาลปฏิเสธคำขอแต่เนื่องจากรายงานนิติวิทยาศาสตร์ล่าช้าอารบได้รับการประกันตัวในวันที่ 11 ตุลาคม 2566 และวันธนากับทันตีได้รับการประกันตัวในวันที่ 10 พฤศจิกายน 2566 โดยมีเงื่อนไขให้วันธนารายงานตัวที่สถานีตำรวจหนุนมาติสัปดาห์ละ2 ครั้ง และห้ามออกจากเขตโดยไม่ได้รับอนุญาตจากศาล จนถึงวันนี้คดีนี้ยังอยู่ในศาลมีการพิจารณาคดีถึง 40 ครั้ง แต่ยังไม่มีคำตัดสินตำรวจยังเปิดเผยว่าวันธนามีเป้าหมายฆ่าญาติของอมรโชติอีกคนแต่ไม่ระบุชื่อเพื่อความปลอดภัย ปิดเรื่อง คดีนี้แสดงให้เห็นถึงความโหดร้ายของมนุษย์ที่ถูกผลักดันด้วยความโลภและความสัมพันธ์ที่บิดเบี้ยววันธนาไม่เพียงฆ่าคนในครอบครัวของเธออย่างโหดเหี้ยมแต่ยังวางแผนอย่างแยบยลเพื่อปกปิดความผิดแม้จะมีหลักฐานชัดเจนแต่ระบบยุติธรรมที่ล่าช้าทำให้ฆาตกรทั้งสามยังคงลอยนวลคุณคิดอย่างไรกับคดีนี้ แชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์ได้เลยค่ะและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องเรื่องอาชญากรรม เพื่อติดตามเรื่องราวอาชญากรรมสุดสะพรึงครั้งต่อไป จบสคริปต์หมายเหตุ สคริปต์นี้ถูกเขียนในสไตล์ที่น่าตื่นเต้นและเหมาะสมสำหรับการเล่าเรื่องในช่อง YouTube โดยยึดตามข้อมูลที่คุณให้มาหากต้องการปรับแต่งเช่นเพิ่มมุกตลกลดความยาวหรือเน้นบางส่วนกรุณาแจ้งมาเลยค่ะ 4/4